สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้อยู่ที่เชียงใหม่นะคะ เอ่อ วันนี้นะคะ หลานสาว ลูกสาวนะคะ ลูกสาวพี่อ้อยเนาะ ก็สั่งน้ำเต้าหู้งาดำนะคะ มาให้พี่อ้อยทานนะคะ เขาก็สั่งมาหลายอย่างเลยนะ อันนี้จะเป็นน้ำฟักทองนะคะ น้ำฟักทองก็ยังไม่ทานนะคะ แล้วก็จะมีน้ำเต้าหู้ แต่ที่พี่อ้อยจะให้ดูคืออันนี้นะคะ ปาท่องโก๋ ปาท่องโก๋นะคะ เชียงใหม่นะคะ จานนี้นะ อ่า พี่อ้อยว่าน่าจะมี อ่า สิบ สิบนิ้วหรือ สิบสอง นิ้วนะ จานใบนี้ ดูสิคะ ดูปลาเขา ตัวแบบบักเอกเลยนะคะ ใหญ่ยักษ์ เป็นปาท่องโก๋พิเศษนะคะ แต่พี่อ้อยทานไม่ได้นะคะ ทาน อ่า อย่างเก่งก็ได้แค่ข้างเดียวนะคะ แต่หลานอยากให้ ให้ดูเนาะว่า เออ ที่นี่มีปลาตัวใหญ่เนาะ เดี๋ยวนะ สั่งมาสามตัวนะคะ สั่งมาสามตัว แต่พี่อ้อยมาทำคลิปให้ดูเนาะ อันนี้เป็นเปาทอดนะคะ เขาก็ใส่งาดำเนาะ เขาจะใส่อย่างนี้เลยนะคะ แล้วมาดูตัวปกตินะคะ มีปกติกับไม่ปกตินะคะ ตัวปกติที่นี่ก็คือตัวนี้ ตัวน้อยหนึ่งค่ะ ไซส์ก็อาจจะเล็กกว่าบางที่นะคะ เพราะบางที่อาจจะใหญ่กว่านี้เนาะ แต่ที่นี่ก็จะตัวประมาณนี้นะคะ เจ้านี้อร่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี้มาถึง ลูกสาวก็สั่งมาให้ทานนะคะ พี่อ้อยมาทำคลิปให้ดูถึงปลาตัวใหญ่ มาพร้อมกับปลาไซส์ปกติของเขา รสชาติดีนะคะ กรอบ ข้างใน ข้างในก็จะไม่ อ่า ไม่ตันเนาะ ไม่ตันหมายถึงว่าเขาจะกรวงนะคะ แบบนี้นะคะ ก็คือแบบนี้ค่ะ อร่อย บางที่นะคะทำเขาจะใช้แป้งอีกตัวหนึ่งเนาะ ก็จะเป็นเนื้อแบบตันๆแห้งๆนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาฉีกตัวใหญ่ให้ดู อื้อหือ ได้ยินถึงความกรอบ ปลาตัวใหญ่นี่ก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลย ชิมเนาะ ชิม คิดถึงสมัยก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวนี้หาทานยากมากเลยนะคะ ปาท่องโก๋ที่มีรสชาติแบบนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเราไปทานเขาจะเป็นแบบคล้ายๆเขาใช้แป้งขนมเค้กมาทำหรืออะไรประมาณนั้นนะคะ พี่อ้อยว่า รสชาติอย่างเงี้ยหาทานยากนะคะ เขาจะขายดีมากเลย อันนี้สั่ง อ่า ให้ แกร็บมาส่งนะคะ คือไม่ได้ไปซื้อเองเนาะ เพราะบอกว่าถ้าไปตรงหน้าร้านนะคะ คิวจะยาวมาก แล้วจะรอนานนะคะ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ <laughs> อย่าเห็นแล้วอย่าตกใจนะคะ พี่อ้อย ก็น่าจะได้แค่ ข้างเดียวนะคะ ของปาท่องโก๋ตัวนี้เนาะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยนะคะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะ ก็คือ ตรงคอมเมนต์นะคะ ต่อจากคอมเมนต์ขอบคุณของพี่อ้อยนะคะ ก็จะเป็นช่องของหลานชายนะคะ ยังไงพี่อ้อยก็ฝากเข้าไปติดตามนะคะ ไปเป็นกำลังใจให้หลานชายพี่อ้อยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ